ตัวนี้มันคือปลาอะไรครับ
ปลากระป๋องครับในอดีตนะเขาจะเอาปลาตัวนี้ไปทำปลากระป๋อง
อืม
วัตถุดิบที่เอามาทำซูชิในดวงใจของผมสองคนคืออะไรเชฟคนนี้เลือกปลามากุโร่คนนี้โคฮาดะผมกับนิวก็เลยมองหน้ากันงั้นกูเอาของที่ถูกที่สุดเลยเขาเรียกว่าเป็นปลายาจกปลาอาหารแมว
ถ้าพูดอย่างสุภาพก็แย่งแมวกิน
แล้วรู้ไหมนี่ปลาอะไร
ไม่รู้ครับ
ซาดีน
จริงปะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราจะพาไปพบกับปลาที่เขาว่าห่วยที่สุดในห่วงโซ่ที่เราหากันมา เราพาไปเจอปลาที่แบบแรแรพีคพีคมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะพาไปเจอปลาที่หาที่ไหนก็เจอ เข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี บางทีอาจจะอยู่ในตู้กับข้าวบ้านคุณก็ได้ มาอีกแล้วปลาตัวเล็กๆ
นี่เลย
หน้าตาธรรมดา แต่มีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาครับทุกคน
ใช่
ตัวนี้มันคือปลาอะไรครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ปลากระป๋องครับมันคือ
ปลากระป๋องเนี่ยนะ
ปลากระป๋องครับเป็น
อ่ะจริงๆเลยเหรอพี่
ในอดีตนะเขาจะเอาปลาตัวนี้ไปทำปลากระป๋อง
อืม เอางี้ถ้าถ้ายุคผมเนี่ยปลายอดนิยมคือซาร์ดีน แต่ทุกวันเนี่ยมันกลายเป็นแมคคาเรลไปหมดแล้ว
แล้วรู้ไหมนี่ปลาอะไร
ไม่รู้ครับ
ซาร์ดีน
จริงปะเนี่ย
ใช่
เออ เคยเห็นปลาตัวแค่เนี้ย
มันมาเป็นป่องๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าซาร์ดีนเนี่ยเป็นปลาที่เป็นพื้นฐานของความอุดมสมบูรณ์ของทะเลมันเป็นเหมือนกับเหยื่ออันดับล่างสุดเป็นอาหารให้กับสัตว์ทะเลทั้งมวลเลยปลาวาฬก็กินนะปลาซาร์ดีนเนี่ยที่เขาบอกว่าปลาวาฬกินคริลกินปลาแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนเนี่ยบางครั้งเขาก็นับลูกปลาซาร์ดีนหรือปลาซาร์ดีนขนาดเล็กนะตัวขนาดนิ้วชี้เนี่ยเขาก็เรียกเป็นแพลงก์ตอนได้นะ
ครับ เออ แพลงก์ตอน เออ โอ้ เออแปลว่ามันถูกกินตั้งแต่ปลาด้วยกันเองจนถึงมนุษย์เลย
ใช่
อ่า
หลักการในการเอาชีวิตรอดของปลาขนาดเล็ก
ครับ
คือกูแพร่พันธุ์ให้เยอะมากกว่า
อ่าพวกเยอะ
จะ
พวกเยอะ
เออมีเยอะมึงกินกูให้หมดสิ
ซึ่งทำไมวันนี้เราถึงเลือกปลาซาร์ดีน
พี่ออฟกับพี่นิวเคยให้สัมภาษณ์นิตยสารฉบับหนึ่งนะครับตอนนั้นมีคนมาถ่ายถามว่าวัตถุดิบที่เอามาทำซูชิในในดวงใจของผมสองคนคืออะไรผมก็เลยถามย้อนกลับไปว่าแล้วก่อนมาถามผมเนี่ยถามเชฟคนอื่นหรือยังอ่า
อ่า ครับ นี่โดนเช็คของไปดิ
อ่าเขาก็บอกถามแล้วเชฟคนนี้เลือกปลามากุโร่ฮงมากุโร่
อ่า พื้นฐาน พื้นฐาน
อ่าคนนี้โคฮาดะผมกับนิวก็เลยมองหน้ากันงั้นกูเอาของที่ถูกที่สุดเลยปลาซาร์ดีน อิวาชิ อิวาชินะครับมันเป็นปลาถ้าเขาจัดแรงนะครับในระดับราคานะคนรวยเขากินซาบะคนชั้นกลางเขากินซันมะคนจนเขาจะไปเก็บซาร์ดีนที่หล่นตามพื้นกิน
หล่นตามพื้นด้วย
เขาเรียกว่าเป็นปลายาจกปลาอาหารแมว
ถ้าพูดอย่างสุภาพก็แย่งแมวกินอืม
แต่แต่ ถ้าคุณเลือกดีถ้าคุณรู้แหล่งถ้าคุณรู้ถิ่นที่อยู่ถ้าคุณรู้คุณภาพมันจะเป็นปลาที่สามารถเอาชนะปลาซาบะได้ถ้าคุณทำเป็น จุดเสียของปลาชนิดนี้มันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือก้างเยอะมาก
อ่าแต่ถ้าเป็นในกระปลากระป๋องเราซัดแหลก
อ่า มันเปื่อยไปแล้ว อย่างที่สองคือรสชาติเหล็กเยอะมาก ไม่เคยเอาเหรียญมา มา มากัดหรอแบบอ่าอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครั
เออ
บโอเคโอเค สิงสิงหน่อยอ่า
อ่ามันจะมีโลหะมีความเป็นโลหะในเนื้อเยอะ
อืม
นะครับ ทำให้มันเน่าเสียไว ฉะนั้นการจะจัดการกับปลาอิวาชิเนี่ยต้องใช้เทคนิค ซึ่งการแล่อิวาชิจะใช้มีดครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งใช้นิ้ว ถ้าเห็นเชฟคนไหนที่เอามีดแล่อิวาชิแบบโชเช่โชเช่อย่างเดียวเลยเนี่ย ก็พึงรู้ว่าเขาน่าจะเป็นเรียนมาจากคลาสหรือคนที่แบบรุ่นใหม่ละแต่ถ้าแบบคนโบราณสอนเลยเนี่ย
อ่า
เรารู้ว่าคนนี้แบบญี่ปุ่นสอนกันมาเนี่ย เห็นเลยนั่งเอามือเลาะกัน
เหมือนเหมือนแบบเราทำกับข้าวกับคุณย่าคุณยายอ่ะแล้วเวลาเขาต้องแกะปลาทำแกงส้มเงี้ยนิ้วนี่โอ้โหอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอก บางครั้งเขาก็มีความเชื่อว่ามีดที่เป็นเหล็กเนี่ยพอมาโดนกับเนื้อปลา
อ่า
มันจะเกิดการออกซิเดชันและทำให้เหม็นคาวซึ่งผมมองตรงว่า
อ่า
มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก บางคนก็บอกถ้าอ่านการ์ตูนบอกต้องใช้ไม้ไผ่เอามาเหลาให้เป็นมีดแล้วแล่
อ่า อ่า
อันนี้ก็เวอร์ไปเนี่ย
ลำบากกว่าเดิมอีก
<laughs> ลำบากไปเรื่องนิ้วแล้วกัน
ซึ่งที่พี่เลือกตัวนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากให้เห็นถึงคุณค่าของของที่คนอื่นมองข้าม
ใช่ ใช่
ทำไมปัจจุบันเนี่ยปลาซาร์ดีนถึงถูกนำไปทำเป็นปลากระป๋องลดลง
ปริมาณการจับได้เขาลดลง คิดดูว่าปลากระป๋องเป็นอาหารแบบอาหารแมสทั่วโลกเนี่ยปริมาณการจับปริมาณการบริโภคทุกวันมันก็เยอะถูกไหมครับ
อ่า
แล้วทำจับในไทยไม่ได้กินในบริโภคในไทยเราส่งออกด้วยนะ เออ แล้วจะบอกว่าไอ้ที่เราดูในปลากระป๋องอะแล้วเป็นจุดๆอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ใช่ซาร์ดีน
อืม อ่า
มันมีปลาในกลุ่มนี้เยอะ แต่โดยรวมทั้งหมดเขาจะเรียกว่าซาร์ดีน ปลาวงนี้ก็คือกลุ่มปลาหลังเขียว
ครับ
นะครับ กลุ่มปลาแชกล้วยปลากล้วยจุด
อืม เยอะไปหมด
พวกนี้เรียกว่าซาร์ดีนทั้งหมด แต่ก็จะเป็นซาร์ดีนตึ๊ดๆอ่ะ
อ่า
ก็ว่ากันไปว่าชื่ออะไร ซึ่งบ้านเราก็จะมีกล้วยจุดที่ลักษณะคล้ายซาร์ดีน แต่ไม่ใช่ซาร์ดีนของญี่ปุ่น
อ่าคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาคุยกันดูครับว่าในยุคสมัยของคุณปลากระป๋องยอดนิยมในยุคของคุณเป็นปลาชนิดอะไรอย่างของผมสมัยเด็กปลาซาร์ดีนเยอะกว่าปลาแมคเคอเรลคือของแพง
อืม
แต่ณปัจจุบันปลาแมคเคอเรลมีทั่วไปซาร์ดีนเนี่ยหายากมากแต่วันนี้ซาร์ดีนเราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่าครับซาร์ดีนตรงนี้จะถูกทำเป็นเมนูอะไร ถึงเวลา
มีสองเมนู
อันนี้มีชื่อไหมครับพี่
อันนี้เป็นอิโซเบมากิ
อ่าก็คือพันสาหร่ายของสาหร่าย
อ่า แบบไม่มีข้าว ส่วนอันนี้เป็นนิกิริอันนี้มีข้าว
เกาเหลา โอเค
เออ
ควรกินอันไหนก่อน
อิโซเบก่อน เข้มข้นไหม
ผมจะบอกว่าที่เราเกริ่นกันมาตั้งแต่แรกเนาะว่ามันถูกด้อยค่ากว่าปลาซาบะปลาซันมะเนี่ยคุณต้องมาลองนะเนี่ยเนื้อมันเนี่ย มีกลิ่นและมีรสชาติเฉพาะของเขาไม่เหมือนซาบะซันมะแล้วผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งประเภทที่ดีเลยทีเดียวนั้นแล้วรสชาติปลามันชัดมากมันกลมกล่อมอ่ะสำหรับส่วนตัวผมมันไม่ไม่มีกลิ่นเหล็กหรือกลิ่นอะไรพวกนี้เลยนะ
สู้ซาบะได้ไหม
สู้ได้ไหมสู้ได้
ความเข้มข้นของปลาไออิวาชิเนี่ยมันชัดเจนกว่าซาบะ
มันคือตรงกลางไม่เข้มขนาดซาบะแต่มีกลิ่นบางๆที่เข้มข้นแบบคล้ายๆฮามาจิ แต่ไม่ถึงขนาดฮามาจิขนาดนั้นนะแต่มีกลิ่นของตัวเองที่ดีที่ชัดเจนแล้วก็
อืม อืม
รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปลาที่ต้องเลือกหนึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณอยากกินซาบะคุณสั่งซาบะคุณสั่งอันนี้ซ้ำอีกมันก็เป็นอีกหนึ่งปลาที่สร้างความวาไรตี้ในในมื้ออาหารนั้นๆแล้วแบบไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ไม่เหมือนปลาในปลากระป๋องโดยสิ้นเชิงอันนี้บอกก่อนเลยแล้วก็รสชาติผิวสัมผัสกลิ่นหอมแบบว้าวคือถ้าใครมาบอกว่าเฮ้ยนี่คือปลาที่เขาทิ้งกันนะอันดับแรกเลยต้องบอกก่อนเลยว่าคุณไปชมคนทำก่อนเลยว่าทำหนึ่งทำได้เก่งสอง รสชาติที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ปลาแมวหรือปลาทิ้งเลย
คืออิวาชิอ่ะไม่ใช่ทุกที่
ครับ
ทุกตัวจะดีแบบนี้เวลาพี่ดูปลาพี่จะดู origin ก่อนว่ามาจากไหน
ครับ
ดูฤดูกาล
อืม
ดูอุณหภูมิต้องดูหลายๆอย่างดูขนาด
อืม ไม่ใช่ว่าเห็นเขาโยนกันทิ้งตามตลาดแล้วจะมาเก็บมาทำได้ขนาดนี้
ใช่คือ
เป็นไปไม่ได้
ขนาดไม่ได้
อ่า
เวลาไม่ใช่ทำเลคนละแหล่งก็ไม่ใช่แบบนี้
นี่มันแบบการคัดสรรวัตถุดิบหรือการคัดเลือกอย่างแบบจิวเวลรี่เลยนะเพราะว่าอย่างเพชรเนี่ยทุกคนน้ำที่ต่างกันมันก็ให้ราคาที่แตกต่างกันถ้าคุณอยากรู้ว่ารสชาติที่ผมกินเป็นยังไงมีไหมครับ
ใช่ ก็เรื่อยๆ
อ่า
จนถึงใบไม้ผลิ
ซึ่งใบไม้ผลิเมื่อไหร่ดูกระถางต้นไม้หน้าบ้านครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันปฏิทินไทยไม่มีนะ <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากครับที่เปิดโลก
ครับ ขายของหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับนั่นแน่ อ่า
หนังสือครับตอนนี้พร้อมให้สั่งแล้ว
ถ้า ถ้าคุณรู้จักหนังสือเล่มนี้แปลว่าคุณคือ เอฟ ซี ระดับ Tier S เพราะว่าเล่มนี้นี่เขาประกาศขายใน Kensaku เป็นหลักนะแล้วก็เหล่าบรรดาเซียนปลาหรือคนที่ชื่นชอบปลาเนี่ยเขาซื้อหาเก็บไว้เพราะว่ากว่าเขาจะทำเล่มนี้ออกมาได้เนี่ยต้องบอกว่าที่เราทำมาใน Sauceใต้สมุทรเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ส่วนจะมีเยอะขนาดไหนคุณลองซื้อดูซื้อได้ที่ไหนครับ
ทักแชทมาแล้วกันทักแชทเพจสวยไหม
นี่ สำหรับอี พี นี้ปลาซาร์ดีนนี่คุณคุณไหมคุณคุณไหมถ้าคุณตอบได้ว่าคือปลาอะไรคุณคือ
สวยไหม
เอฟ ซี Tier S ครับทุกคนครับแล้วตอนหน้าจะเป็นปลาอะไรรอติดตามชมได้ใน Sauceใต้สมุทรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ